ป้าพี่น้องค่ะ เบิ่งซอยกันค่ะพี่น้อง เบิ่งซอยกันค่ะ เห็ดขมนะคะป้าดพี่น้องเป็นป่าเลย เบิ่งได้ละค่ะ มีแต่ดอกงามๆ ดอกกำลังงามๆ จะงามๆนะคะ มันเป็นคือจังนั่น หอยกิน มีหอยกินหัวมันนะคะ แต่ว่าดอกขาวดีค่ะ เลือกเอาแต่ดอกพอแกงได้นะคะ ดอกได้หน่อยแห้งก็สิบ่เอา เบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ดอกสันนี่เอานะคะ เบิ่งนี่นี่พี่น้องเห็นบ่คะ พี่ ดอกสันนี่พอแกงแล้วค่ะ โอ้งามนะพี่น้อง เสียดายแห้งนะคะระวังดอกน้อยๆจังสิมันเอาบ่ทันได้ เฮาก็สิเลือกเอาล่ะ ได้แค่แกงหนึ่งก็เอานะคะ ดอกจังสิไข่แน่ค่ะ ใหญ่เติบแล้ว ก็สิปาดละเอียดแน่จักหน่อยนะคะพี่น้องเพราะว่าเวลาเราไปส่งลูกค้านี่มันยังเป็นตะกินนะคะ มีแต่งามๆเลยพี่น้องมันกำลังอั่นเป็นดอกม่วงๆจังสิ พี่น้อง ดอกง่ายดีอยู่ค่ะ เก็บไปเรื่อยๆไม่ได้ฟ้านะพี่น้อง มาเด้อค่ะเก็บเห็ดนำกัน อันนี้มันเป็นนั่นฝนตกหรอน้ำมันสะมานะคะ ก็สิมาเป็นนั่น อันนี้เป็นก้อนๆนั่นสิไหม น้ำมันพัดมา ดอนบ่ทันใหญ่เขาก็สิเอาจากแกงนะพี่น้องเนาะ ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวหมูมันหน่อยเกินเขาก็เก็บไว้ให้มันใหญ่ก่อน ค่าน้ำนะคะเดี๋ยวเห็นบ่เนาะค่ะ ช่วงนี้เฮ็ดมันสีดอกหน่อยมันบ่ทันใหญ่ปานใดนะคะ นี่ค่ะ ดอกประมาณนี้เด้ เฮ็ดหน่อยแต่กับทั้งห่างๆนะคะ มองละดอกสองดอก ดอกยังสียังสีพอดีกิน แกเอาแต่พ่อกินนะพี่น้องเนาะอันนี้นี่ดอกน้อยๆยังสิแกไม่ได้เอาเลยค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะเต็มอยู่นี่ น้อยๆโอ้งามๆค่ะ เอาแต่ซ้ำกินได้คือว่าเด้อพี่น้อง มันดอกหน่อยๆเฮาปาดขึ้นมามันก็แตกน้ำกันนะคะ อืมแตกทิ่ม ดอกแตกๆนี่เด้อค่ะ เอาแต่พ่อแกงคือว่าเนาะพี่น้องมันหน่อยแห้ง นี่ทางพุ่น ดอกกีๆเต็มอยู่ค่ะ